ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมารู้จัก Air Filter นะครับ เรามาดูกันว่า Air Filter มีความสำคัญกับระบบ Air Compressor ยังไงนะครับ ติดตามรับชมได้เลย
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒินะครับ ตำแหน่ง Customer Service Engineer จากบริษัท Premium Equipment and Engineering ครับ
Air filter คืออะไรคะ
Air Filter คือตัวกรองอากาศในเครื่อง Air Compressor ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกต่างๆ เช่น ฝุ่นละออง และสิ่งสกปรกต่างๆ ที่มีอนุภาคขนาดเล็กที่ปะปนอยู่ในอากาศก่อนเข้าสู่กระบวนการอัดอากาศ
ข้อดีของ Air filter มีอะไรบ้างคะ
ทำให้อากาศที่จะเข้าสู่กระบวนการอัดอากาศปราศจากสิ่งสกปรก ป้องกันการสึกหรอของเครื่องจักรเนื่องจากปราศจากสิ่งสกปรกที่จะเข้าสู่กระบวนการอัดอากาศของเครื่อง Air Compressor ช่วยยืดอายุการใช้งาน และประหยัดพลังงาน รวมไปถึงลดการ breakdown ของเครื่อง Air Compressor ครับ
ถ้าไม่มี Air filter จะเป็นอย่างไรคะ
หากไม่มีตัว Air Filter เนี่ยนะครับ จะทำให้เกิดสิ่งสกปรกหรือฝุ่นละอองต่างๆ เข้าไปสะสมอยู่ในเครื่อง Air Compressor ได้
การบำรุงรักษา Air filter ยากไหมคะ
การบำรุงรักษาไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เราตรวจสอบสภาพ และทำความสะอาดตัวกรองอยู่เป็นประจำครับ
Okay.
และผมขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ควรเปลี่ยน Air Filter ตามอายุการใช้งานหรือทุกๆ สองพัน ชั่วโมงครับ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจตัว Air Filter นี้นะครับผมสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Premium Equipment and Engineering ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Compressor หรือสินค้า Product อื่นๆนะครับ ทางเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ เราก็ได้ทำความรู้จักกับตัว Air Filter เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากทาง Premium รบกวนลูกค้าทุกคนทุกท่านผู้ชมทุกคนที่ดูนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดได้กด กดกระดิ่ง กดให้หมดนะครับผม ขอบคุณครับ